บันทึก EPOPARIS วันที่ 10 จงยินดีกับสิ่งที่ได้มา และจงรู้คุณค่าของสิ่งที่ให้ไป วันนี้ที่โรงเรียนจัดงานวันเด็ก คุณครูจึงให้เด็กๆในห้องห่อของขวัญมาจับฉลากแลกของขวัญกับเพื่อน ตกเย็นตอนพ่อไปรับที่โรงเรียน ลูกสาวเดินหน้ามุ่ยมาที่รถแบบไม่สบอารมณ์ ถามไปถามมาจึงรู้ว่า ของขวัญที่เธอได้มา เธอไม่ชอบเลย เธอคาดหวังว่าจะได้ของขวัญที่เป็นของเช่น ตุ๊กตาหรือของอื่นที่เธอชอบ แต่กลับได้เป็นขนม หนูคิดว่าเพื่อนคนที่ได้ของขวัญของหนูไปจะชอบมันไหม พ่อถาม ลูกสาวทำท่าคิด แล้วหนูคิดว่าเพื่อนๆแต่ละคนจะได้ของขวัญตามที่ตัวเองชอบทุกคนไหมคะ พ่อถามต่อ คงไม่ค่ะ ลูกสาวตอบ ถ้าอย่างนั้นจะคิดมากไปทำไมที่หนูไม่ได้ของขวัญที่ตัวเองชอบ เพราะยังมีเพื่อนอีกหลายๆคนในห้องที่คงจะเป็นเหมือนกัน พ่อกล่าวต่อ ทุกคนไม่มีใครรู้ว่าใครชอบอะไร และก็ไม่รู้ว่าจะจับของขวัญได้ของใคร เพราะฉะนั้นเราจึงไม่อาจคาดหวังได้ว่าสิ่งที่เราให้ไปจะมีมูลค่าเท่ากับที่เราได้มา บางครั้งมันอาจจะมีมูลค่ามากกว่า หรือน้อยกว่าก็ได้ ที่สำคัญ เวลาเราเลือกของขวัญของเราไปให้เพื่อนจับฉลาก เราเลือกตามความชอบของเรา และคิดว่าเพื่อนก็คงชอบเหมือนกัน หนูคงดีใจ ถ้าเพื่อนของหนูบอกว่า เขาชอบของขวัญของหนู ที่เขาจับฉลากได้ ใช่ค่ะ ลูกสาวเห็นด้วย แล้วเพื่อนหนูจะดีใจแค่ไหน ถ้าหนูบอกว่าหนูชอบของขวัญของเขา มันไม่ใช่ความผิดของใคร ที่ทำให้เราจับได้ของขวัญที่เราไม่ชอบ แต่พ่อเชื่อว่าถ้าเราพอใจกับสิ่งที่เราได้มา เราก็จะมีความสุขกับมัน เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราได้ในชีวิตทุกอย่างเป็นเหมือนของขวัญทั้งสิ้น หากเราพอใจกับสิ่งที่ได้ นั่นคือของขวัญล้ำค่า แต่หากเราไม่พอใจกับสิ่งที่ได้ นั่นจะทำให้เราเป็นทุกข์ หรือไม่ชอบใจ อย่างที่หนูกำลังเป็น ลูกสาวยิ้มอย่างเข้าใจ พร้อมกับเอ่ยว่า ขอบคุณค่ะพ่อ เดี๋ยวหนูมานะคะ หายไปพักหนึ่ง ลูกสาวยิ้มหน้าบานมาเลย หนูไปหาเพื่อนที่เป็นเจ้าของของขวัญที่หนูจับฉลากได้มาค่ะ หนูบอกเขาว่าขนมอร่อยมาก และหนูชอบของขวัญของเขา เขาดีใจที่หนูชอบของขวัญของเขา ชีวิตย่อมประกอบขึ้นด้วยของขวัญอันล้ำค่า หากเรายินดีกับสิ่งที่ได้มา และรู้คุณค่าของสิ่งที่ให้ไป โอเคปะ?